สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะ จะ6 โมงแลงแล้ว บรรยากาศวันนี้นะคะ แดดยามแลงนะคะ ป้าอรก็ถอนกล้านะคะ ถอนกล้าวันนี้นะคะ นาช่างหลอดนะคะ นาช่างหลอดนี่ค่ะ เพราะว่าช่างหลอดก็จะ ไถดำแล้วนะคะ รถไถก็ชะลอจอดเรียบร้อยแล้ว มุมนั้นนะคะ รถไถนาช่างหลอด นั่นค่ะ รถไถเดินตามนะคะ วันนี้ป้าออนนะคะ ถอนกล้าอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะ คุณ FC ทั้งหมดนะคะป้าออนถอนยังไม่ได้ถึง10 มัดเลย ก็มีคุณลุงนะคะ คุณลุงผู้ใหญ่นะคะ มาช่วยป้าออนถอนอีกแล้ววันนี้นะคะทั้งวันนะคะ คุณ FC ลุงเขาก็นำหน้าไปแล้ว20 กว่ามัดแล้วนะคะ นั่นก็ป้าออนก็ ให้ ญาตินะคะ ที่นาใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ ช่วยถอนนะคะ ป้าออนก็ให้มัดละ6 บาทนะคะ วันนี้นะคะ เหมาจ่ายนะคะ กล้าตรงนี้นะคะของช่างหลอด เขาพอแล้วนะคะ เขาเตรียมที่จะ ดำแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะมาไถ แล้วเขาก็จะดำตรงนี้นะคะ ป้าออนก็เร่งรีบนะคะเร่งรีบ ถอนจนหัวโปมือบวมแล้ววันนี้ กองกล้าป้าออน ของลุงด้วยของป้าด้วยนะคะ นั่นค่ะกองของป้าออน กล้าก็ขาดนะคะขาดหัวโกน ขาดแบบไม่มีรากเนาะค่ะเนาะเขาเรียกขาดหัวโกนนะคะ ก็เป็นบางที่นะคะเป็นบางที่ มุมตรงที่ ญาตินะคะถอนฝั่งโน้นนะคะก็ ถอนง่ายอยู่นะคะถอนง่ายไม่ขาดนะคะตรงนั้นนะคะ ตรงที่ป้าออนถอนนี่ขาด เป็นกีบนะคะเป็นก้ากีบ ค่อยๆถอนนะคะทั้งวันเลย ก็ได้ไม่ถึง10 มัดเลยวันนี้นี่ค่ะ มัดกาป้าออน ได้ทั้งหมดนะคะ7 มัดแล้วนะคะ ถอนตั้งแต่เช้านะคะ ได้7 มัดช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายก็ได้ประมาณ3 มัดนะคะถ้ามัดนะคะ ที่ป้าอ่อนกองไว้ โน่นค่ะ มีตัวเล็กๆด้วยนะคะช่วยถอนนะคะ <laughs> ร่วมแรงร่วมใจนะคะช่วยกันนะคะวันนี้นะคะ เหมาตะกร้าช่างดอด ถอนจะถอนให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายเนาะ กล้าก็เป็นกีบนะคะกีบงามด้วย พอป้าออนรู้ว่าเขาให้ถอนป้าออนก็กระโดดลงตั้งแต่เช้าเลย ก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณ FC ได้เห็นนะคะเนาะ เพิ่งถ่ายนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นั่นก็เป็นมัดก้าของลุงนะคะ มาค่ะมาค่ะมาช่วยป้านะคะถอนนะคะ ถอนยากมากเลยขาดหัวโกนพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนใช้หัวโป้มือนะคะจิ้มเอานะคะเจ็บหัวโป้มือเลยหัวโป้มือบวมเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะจกข้าวกินได้หรือเปล่านะคะตอนเย็นนี้นะคะ สงสัยจะได้ช้อนใช้ช้อนเนาะจกกินข้าวเหนียวนะคะ มาเด้อมาเด้อมาช่วยกันถอนเด้อ กล้าข้าวกข6นะคะเหมือนที่นาลุงพลป้าแตนนะคะ
เอาเดี๋ยวดิ้งหน่อยแป้ออกนอกแล้วบ้าน
ตอนแรกเนี่ยจะได้แล้วบ่วงซักกินเข่าแน่ๆเลยเจ็บหัวปวมือลุงเอ้ย โอ้ย ใส่มือจิ้มเหมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บหัวปวมือหลาย
ลุกแบบว่านี่นะลากดึงลากดึงลาก
ดึงลากเลยบ่ลุง พอพันดึงตั้งมันหลดคาดไม่ลุงเลย
ตั้งขาดหลาย
อันจังว่าอัน
ดึงลากเขาได้เลือกได้อยู่
โอ้มันเป็น ลากไปจังซี่แม่นบ่ลุงโอ้ ป้าออนพันดึง
มันยาหลายชื่อดอกนี่รถนี่มันยาหลาย
ป้าออนน่ะดึงตั้งเลย ขาดว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องโอ้ย เบิดมือเบิดเว้นได้กล้าบ่ฮอด10มัด
มันยาหลายด้วยนี่เห็นบ่นี่
อ่า
หลายแน่
ถ้าถอนกล้าเก่งแน่น่ะนะคุณน่ะ มาเมื่อเช้าแล้วหาถอนข้าวเดียวได้ตั้งมา10กว่ามา แล้วมาซอยถอนอีก น้องแก้วก็6 มัดเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาให้เพิ่น ให้ลูกสาวเพิ่นลูกสาวน้อยเพิ่น เมื่อแล้ว เมื่อน้ำเอื่อยเพิ่นได้
แม่ มีหน่อยเก่งฮะ อ้าวหิวกล้าเลยมึงออกนอกกะครับ เขาถ่ายคลิปมึงย่างอยู่เลาะอยู่นี่ละมึง
น้อยๆก็ได้มันขนาดเว้าน้องแน่งน้องแน่งอย่าปานผู้ใหญ่เด้ ฮู้จักความแท้ๆ3 ขวบบ่ติหรือว่าจะขวบปานนั้น 4 แล้วเนาะ เออ ฮู้จักความเว้าน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งอยู่ ถอนกล้าซอยแม่ คอยว่าอยู่ว่า น้องผู้ชายอ้วนๆนี่แม่นลูกผู้ใดเห็นย่างยำเนี่ยว่าแท้ๆลูกเล่านี่ดอก นี่นะ อ้วนๆนี่นะลุง
อืม
นั่นอย่าไปเฮ็ดนะแก้วสิให้ มาพี่ อยู่น้ำกันแล้ว อยู่น้ำกัน
หญ้ามันก็แยกออกมันก็ บ่คือเขาดอกลุง
เออกำ เขาก็สั้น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 ตรงมันขาดออกเขาก็แยกเอา โอ้เพื่อไปดำดำซึ่งแยกก้าซึ่งแยกหญ้าซึ่ง ดำคือหัวก้าเนี่ย นี่เขาขอบอก
ไปไปพูน
เมื่อวานในร่องน้ำไว้ เต็มคู่ถังมาทากำเมื่อแล้วสงสัยแบบย่ามันนั่นมันบดแล้วนะลุง
อืม ดูขึ้น
มันโจยสายยางโจยน้ำปากถังเนาะมัน
อืม
สงสัยมันดูดขึ้นบ่ลุงจะว่า
ดูขึ้น
โอ้ย ลงเป็นเครื่องเลยโอ้ยเกือบบ่มีน้ำอาบ
แบบนี้ ซักลากไว้มัดเห็นมันโจกลงเอา
โอ้ยย่านแมนย่านไปเฮ็ดจังซั่นน่ะลุง
ซักลากไว้
เออ
ให้มันดูดลงเอา
เออ
มันโจกโจกโจกลงหัน
โจกแล้วคือจังน้ำบาดาลเนาะลุงเนาะเออ
เออ
ร้านเราโจะไว้นะฮะนะเนี่ยอันนั้นถังเลยนะลุง
วายมึงเอาน้ำ ขนาดน้ำมาดานปิง เอาไดปั่นจุกๆแค่เข้าปิดยังไหลขึ้น
โอ้ยมันไหลขึ้นคนว่าอ้าวน้ำคู่ถังหัวบ่คอยว่า
ไหลขึ้น
บัดพ่อเมื่อวานคนละมาสังเกตเบิ่งโอ้ยบัดใดแท้มันดูดขึ้นบัดใดแท้
ไหลขึ้น
ไหลขึ้นแม่ลุง แปลว่ามันแดดมันอ่อนแล้วมันสิดูดขึ้นนะลุง
ต้อง
จากที่ว่าเต็มกระมังเต็มถังแล้วดูดขึ้นแม่โอ้ยบาสันเสียดายอยู่เด้
เฮ็ดลักไว้เฮ็ดลักไว้มัดเอาเชือกมัดในกูโดไว้โลด
ปอนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวป้าก็จะถอนทยอยถอนให้หมดนะคะ เสียดายนะคะกล้าช่างหลอดนะคะกล้าเข้ากข6นะคะ เหมือนนาลุงพลป้าแตนนะคะ ป้าออนจะเอาให้หมดนะคะ เสียดายเนาะ ไม่ได้ไกลนะคะ เป็นที่นาติดเขตกันนะคะ นี่นะคะ คุณ FC ปอนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ